ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพิสูจน์ผลงานของบริษัทสตาร์ซันไชน์นะคะ ปลดหนี้ชี้ช่องรวยได้อย่างไรคะติดตามกันไปดูแล้วโดยเฉพาะพี่น้องที่เลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงอย่างไรมีเคล็ดลับมากมายนะคะโดยเฉพาะเลี้ยงแล้วภายในสี่เดือนเนี่ยเห็นเงินล้านเลยนะคะที่สำคัญก็คือสิ่งที่จะช่วยให้เห็นเงินล้านอย่างเร็วมากก็คือผลิตภัณฑ์ซันไคโตซานสัตว์ และสุดๆอย่างยิ่งถ้าเราไม่มีผู้นำที่นำสิ่งดีงามเหล่านี้มาเผยแพร่เนี่ยนะคะพี่น้องเกษตรกรก็คงไม่ทราบแน่นอนต้องขอบคุณผู้นำในโครงการของเราผู้นำในโครงการช่วยคนให้พ้นทุกข์ผู้นำที่เป็นทีมงานของ เอ็น ที ทีมดีพารวยมารู้จักกับผู้นำของเราก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองได้แนะนำตัวด้วยครับผม
ครับผมกิติศักดิ์บุญมาครับทีมงานของบริษัทสตาร์ซันไชน์พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแต่เดินทางไปเกือบทุกพื้นที่ครับครับในทีมงานของอาจารย์จุ๋มนะครับ
ไปช่วยพี่เหลือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
แล้ววันนี้พามาดูอะไรคะเนี่ยปลา
อ่า อ่าตอนนี้บังเอิญมาเจอเจ้าของ กระสังเลี้ยงปลาปลาทับทิมนะครับ
เออปลาทับทิมค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับ
ครับผม มาช่วยซับน้ำตาเลยนะ
ช่วยซับน้ำตาเลยแล้วก็ช่วยสุดท้ายก็ช่วยปลดหนี้ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้รวยกันทุกคนนะครับจะรวยยังไงน่ะแก้ยังไงน่ะครับผม
อ่า ค่ะ นั่นคือ นั่นคือหัวใจเลยหัวใจของพวกเราเลย
เดี๋ยวลอง
ค่ะ
คุยกับเจ้าของบ่อปลาดูนะครับว่า ต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม
แล้ววันนี้เราก็มีผู้นำมาเยอะแยะเลย
เชิญ ครับมาเยอะแยะเลยครับในทีมงานของอาจารย์จุ๋มทั้งหมด
ค่ะ เออนะคะก็น่าภูมิใจมากแล้วเดี๋ยวให้น้องจ๋านะคะเดี๋ยวให้น้องจ๋าได้สัมภาษณ์นะคะว่าเอ่อเรื่องราวของปลาในกระชังกับผลิตภัณฑ์ซันไคโตซานสัตว์เป็นอย่างไรนะคะอ่ะ ไปไหนแล้วล่ะเจ้าของ
เดี๋ยวกำลังวุ่นอยู่กับปลานิดนึง
โอ้ นะคะระหว่างนี้นะคะทำไมซันไคโตซานสัตว์มาช่วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ซันไคโตซานสัตว์เนี่ยช่วยสัตว์ทุกประเภททั้งสัตว์น้ำและสัตว์บกนะคะน้องจ๋าอ่ะน้องจ๋าเชิญสัมภาษณ์ท่านได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจ๋ากัญญารัตน์สังฆธรรมนะคะก็ได้มีโอกาสเข้ามาในส่วนของพื้นที่ของพี่ไม่ทราบว่าพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าที่นี่ที่ไหนพี่ชื่ออะไรนะคะอ่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ ที่บ้านตำหนักครับหมู่หนึ่งตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีครับ
ค่ะ
เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วพี่ได้รู้จักกับซันไคโตซานนี้แล้วก่อนที่จะรู้จักตัวนี้ปลามีปัญหาอะไรอยู่คะ
ตายตายครับวันหนึ่งก็กระชังหนึ่งก็ ติดปลายซาวตัวครับประมาณซาวครับ
อ๋อประมาณ กระชังหนึ่งประมาณยี่สิบตัวเนาะ
ครับ
แล้วถามว่าสิบสิบยี่สิบตัวเนี่ยเอามาลงแล้วตายเลยหรือเปล่าคะ
ประมาณครึ่งเดือนนะครับ
อ๋อครึ่งเดือนคือได้กินอาหารเราไปแล้วด้วยใช่ไหมคะถึงตาย
ครับ ครับ
สาเหตุที่ตายนี่ทราบไหมคะว่ามันเป็นอะไรอยู่บ้าง
บ่ทราบนะครับ
ไม่ทราบแล้วเคยเอ่อไม่รู้มาก่อนนะคะว่ามันตายเพราะสาเหตุอะไร แล้วเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมาช่วยในเรื่องของการทำไม่ให้ปลาตายไหมคะ
ครับ
เคยใช้ของผลิตภัณฑ์อื่นมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังตายอยู่ครับ
อ๋อยังตายอยู่ แล้วหลังจากใช้ซันไคโตซานสัตว์ของเราแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
บ่ตายครับ
มาตายเลยนะคะ
ครับ
อ่าแล้วแล้วเป็นไงบ้างปลาดีขึ้นไหมคะ
ครับดีขึ้นครับแข็งแรงครับครับโตไวครับ
แล้วโตไหม โตไวปกติแล้วปลานี่จะประมาณกี่เดือนจับคะเนี่ย
ครับ ประมาณสี่เดือนครับ
อ๋อสี่เดือนจับนะคะ
ครับผม
และตอนนี้ที่เลี้ยงไปแล้วนี่กี่เดือนคะที่เราเห็นเนี่ย
สองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่ง ปกติสองเดือนครึ่งนี่จะได้ใหญ่ขนาดนี้ไหมคะ
ครับยังเล็กอยู่นี่นะครับ
อ๋อ ยังเล็กกว่านี้
ที่ที่ตอนยังไม่ได้ใช้ของเรา
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ก็ผลิตภัณฑ์ซันไคโตซานสัตว์ของสตาร์ซันชัยยังเล็กกว่านี้เยอะเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
แต่หลังจากใช้ไปแล้วสองเดือนครึ่งรู้สึกมันโตไวขึ้นนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ และตอนนี้เขาขายกันกิโลเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ครับเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อเจ็ดสิบบาท แล้วมีอยู่กี่บ่อคะเนี่ย
มีประเดี๋ยวนี้มีสิบหกบ่อครับ
สิบหกบ่อ บ่อและประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
บ่อละสองพันตัวครับ
สองพันตัว
สองพันตัวบอนี่ก็ประมาณ
ตกตัวหนึ่งประมาณกี่สักกี่โล
พันกิโลอ่ะ
สักกี่ตัวโลหนึ่งอะค่ะ
ประมาณคนขายนี่ก็สองตัวโลโลไปครับ
สองตัวโล แล้ว
โลเศษเศษโลเศษเศษ
บ่อหนึ่งก็ตกพันกว่าโล
บอหนึ่ง
ครับประมาณ
ใช่ไหมคะ
ก็พันโลอ่ะ
พันครับพันครับ
ค่ะ
โล
พันโล
อ่า
อาจารย์ลองคูณด้วยสิบหกบ่อ
ยี่สิบบอ หรือสิบบอ บอเท่าไหร่ล่ะ
บ่อ
สิบบ่อ
สิบบ่อค่ะ
ก็หมื่นหกพันโล
ประมาณนั้น
หมื่นหกพันโลคูณด้วยสี่สิบบาท เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
โอ้ อาจารย์มาคราวนั้น
ก็เป็นเงินเกือบล้านนะ
แสน
เป็นเงินเกือบล้านเลยนะคะ
ล้าน
แล้วเงินลงทุน
ถ้ามันไม่ตายถ้ามันไม่ตาย
อ่าใช่
แค่ทำไม่ตาย
ปกติแล้วลงทุนเยอะไหมคะเนี่ย
ครับลงทุนเยอะครับ
อ๋อ
กระชังหนึ่ง
ที่ผ่านมาที่ผ่านมา
ครับ กระชังหนึ่งนี่ผมวางสองหมื่น
อ๋อ สองหมื่น
อ๋อ
ครับเขาซื้อลูกป่าคนเดียว
ค่ะ
ลูกปลานี่ก็เห็นว่าตกตัวละตั้งหกบาท
ครับ
ค่ะ
บาท
เดี๋ยวนะน้องจ๋านะเดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดเพราะว่าอาจารย์สนใจตรงนี้นิดนึงเรื่องความตายของปลาเนี่ยท่านว่าเลี้ยงไปประมาณครึ่งเดือนมันถึงตาย
ครับ
ตอนนั้นก็คือตกต้นทุนและเฉลี่ยตัวละยี่สิบบาทถึงไหมทั้งอาหารที่มันกินทั้งตัวปลาถึง
ถึงครับถึงครับถึงครับครับ
แล้วมันตายถึงวันละยี่สิบห้า ตัวต่อกระชัง
ครับผม
มีสิบกระชังก็คือตายวันละสองร้อยห้าสิบตัว
ครับ
คูณด้วยเงิน
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบสองร้อยห้า
ตกประมาณเท่าไหร่คะ
สี่พันกว่าบาท
ประมาณสี่ห้าพันบาทเลย
ประมาณสี่พันกว่า
นี่เป็นต้นทุนที่เราต้องเสียไปวันละสี่ถึงห้าพันบาท
ครับ
ยืนยันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ายืนยันว่าต้องเสียขนาดนั้นเลยเพราะเงินล้านนี่โอกาสจะเห็นมีไหม แทบไม่มีใช่ไหมคะ
แทบไม่มีครับครับ
แล้วเป็นไงคะโชคดีมาเจอท่านรองกิติศักดิ์แนะนำตอนแรกเชื่อไหมที่เขาบอกว่ามันลดการตายอย่างนั้นอย่างนี้ปลาโตเร็วอย่างเงี้ยเชื่อไหมคะ
เชื่อครับ
อ๋อเชื่อเลยแสดงว่าท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องลองใช้ดู
ครับผม
แล้วผลการผ่านมาเห็นว่าใช้มาเกือบสองเดือนใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วเป็นไงคะมันชัดเจนไหมว่าความตายมันเป็นไงคะปลาเนี่ยมันลดลงไหมจากที่ตายวันละยี่สิบห้าตัวต่อกระชังเนี่ย
ลดลง
เฉลี่ยสองร้อยห้าสิบตัวเนี่ย
ครับลดลงครับ
ลด ลดลง
ครั้งหนึ่งก็สักเสียครับตายตัวครับ
อ๋อมีโอ้โหมันลดลงมากเกือบไม่ตายเลย
ครับผม
อ่า จาก หนึ่งอ่าจากยี่สิบห้าตัวเหลือไม่เหลือเลยหรือแทบจะหนึ่งตัว
ครับผม
โอ้โหนี่หมายถึงว่าต้นทุนวันละสี่ห้าพันเนี่ยมันกลับคืนมาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
และโอกาสเห็นเงินล้านมีไหมคะตอนเนี้ย
มีแววครับมีแวว
มีแววแน่นอนแน่พูดตรงๆอาจารย์ไม่ยืมตังค์หรอกนะแน่ คุยกับใครพอพูดเรื่องเงินล้านแล้วหลบหน้าเลยกลัวอาจารย์ยืมตังค์นะสัญญากันเราไม่ยืมตังค์เนาะขอใช้ฟรีๆแค่นั้นแหละ <laughs> นะคะวันนี้ก็มีความสุขนะน้องแววเนาะเออน้องแววเทคนิคการเลี้ยงปลาที่สำคัญเลยอยากให้ท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะท่านเป็นผู้มีประสบการณ์จริงได้ใช้จริง อ่าบอกเทคนิคนิดนึงนะคะเคล็ดลับในการใช้ผลิตภัณฑ์ ซันไคโตซานสัตว์นะคะ
ใช้ใช้คู่กับอาหาร
อ่าใช้ยังไงบ้างคะ
ครับให้คู่กับอาหารนะครับ
ใช้คู่กับอาหาร
ให้คลุกกับอาหารอัดในอัตราเท่าไหร่คะ
ใช้ปริมาณเท่าไหร่
ประมาณ เนี่ยครับสอง
อ๋อยี่สิบซีซี
ครับ
ยี่สิบซีซีค่ะ
ยี่สิบซีซีครับ
อ่า
ผสมกับอ่า
อาหารประมาณสองสองถุงครับ
ค่ะ ก็คือ
ถุงละกี่โลถุง
สูงประมาณประมาณกี่โล
ถุงละสิบยี่สิบโลครับ
อ๋อก็คือประมาณสี่สิบกิโล
อ๋อ ค่ะ
ต่อยี่สิบซีซี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปคลุกๆแล้วก็ผึ่งให้แห้ง
ครับครับผม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
อ่าแล้วก็ไปหว่านให้ปลากินง่ายๆเท่านั้นเองไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
ครับครับ ครับผม ครับ
แล้วพี่ตัวให้วันหนึ่งกี่ครั้งครับ
อ่า ค่ะ
แต่ผมเมื่อวันสองสามครั้งก็มีครับ
เออวันหนึ่งประมาณสามเวลาอ่า
สามเวลาครับ ครับ
เหมือนเหมือนคนเลยอ่าให้สามมื้อถ้าให้แบบนี้เหมือนอาจารย์จุ๋มก็ต้องอ้วนเนาะ
ครับ
<laughs>
ครับ
อ้วนแล้วได้ราคานะ <laughs> ไม่ใช่อ้วนแล้วเสียราคานะคะวันนี้ก็เป็นความสุขของทีมงานพี่ๆน้องๆเรานะพอดีทีมงานของเราวันนี้เจ๊แววเจ๊แววแสดงความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างมีความสุขยังไงวันนี้
ครับ
อ๋อค่ะ วันนี้ก็ น้องแววได้มาเยี่ยมพี่ที่กระชังปลานะคะ วันนี้น้องแววมีกับทีมงานทุกๆคนนะคะ มีความรู้สึกว่าตื่นเต้น เห็นปลาสวย เห็นปลาเยอะนะคะ
แข็งแรงด้วยเนาะ
แข็งแรงค่ะ แย่งกัน กินอาหารนะคะ มีความสุขมากค่ะ ที่จะได้เห็นพี่มีเงินล้านนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เจ๊ดาวเจ๊ดาวอ่า
แล้วก็ให้ให้เจ๊ดาว
เจ๊ดาววันนี้
ได้ร่วมแสดงความยินดีกับ
สาวซันคาร่าพรีเซนเตอร์ซันคาร่า
ค่ะ
อันนี้
เออสาวซันคาร่าเออค่ะ
อันนี้ทีมซันคาร่า
เจ้าก็ได้มาเห็นป่านะเจ้าน้องก็บ่เคยได้เห็นป่าอย่างนี้เตือนนะเจ้าก็มาเป็นเจ้าแรกนะเจ้าก็มีความสุขเจ้า กับธรรมชาติเนาะ
อันนี้เป็นห้อง
ดีใจด้วย
ป่าเพื่อแข็งแรงป่าทับทิมเจ้ากำลังเอ่ออ้วนๆนะเจ้าเนาะก็ ก็ขอแสดงความดีใจกับคนเลี้ยงกันนะเจ้าว่าเพื่อจะได้เงินล้านนะเจ้าเนาะ
ใครอยู่ข้างหลังนะครับ
อ๋อ
แนะนำหน่อยลูกพี่ลูกพี่
ผมครับอันกิติชาติครับ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อก็จะมา
คู่ซี คู่ซี
มาอู้เรื่องคู่ซีแล้วก็อู้เรื่องไคโตซานป่าด้วยครับคือมาดูผลงานของท่านรองกิติศักดิ์ด้วยเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างในการที่ไปเผยแพร่นะครับให้เกษตรกรรู้จักนะครับ
ค่ะ
ก็มาหันป่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับก็จะต้องฟังวิธีการเลี้ยงของเพื่อนแล้วก็จะเอาไปปฏิบัติตามครับขอให้ผู้เลี้ยงนี่ มีร่ำรวยมีเงินแสนมีเงินล้านกำไรนักๆนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้สึกนะน้องจ๋านะ
เป็นความรู้สึกของผู้นำของเราในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้นะคะก็คือเจ้าของกระชังปลาคุณแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ฝากเบอร์โทรด้วยเผื่อเขาอยากจะรวยอยากจะเลี้ยงปลาอย่างคุณแดงบ้างจะติดต่อโดยตรงได้ที่คุณแดงเบอร์อะไรคะช่วยกรุณาบอกด้วยนะคะ
ชื่อดวงครับ
อ่าชื่อคุณดวงโทษทีนะคะ เปลี่ยนชื่อให้เลย ค่ะ ค่ะเบอร์เท่าไหร่คะเบอร์เท่าไหร่คะ
เบอร์ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์สองครับ
ห้าศูนย์ศูนย์สองหวยออกแล้วงวดนี้เออหวยเป็นล้านเลยนะคะวันนี้ความสุขของทีมงาน
ครับ ครับ
เอ็น ที ทีมดีพารวยเราจะเลาะเราจะพารวยไปทุกพื้นที่นะคะวันนี้โทรมาหาเรานะคะเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะเราช่วยให้คุณรวยทั่วประเทศไทยวันนี้นะคะเราพร้อมทีมงานไปซับน้ำตานะคะและสำคัญเรามีของที่ระลึกนะคะเป็นเสื้อทีมนะอ่ะเขียนว่ายังไงท่านโชว์หน่อย
ทีมเอ็นที
อ่า
ทีมดีพารวยคู่ซีปลดหนี้ครับผม
คู่ซีปลดหนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์โทรมานะคะบริษัทของเรารับประกันความพอใจด้วยใช้คู่ซีซันฮีโร่ซันไคโตซานกับพืชผักสวนครัวเจ็ดวันไม่เห็นผลคืนตังค์และที่สำคัญซันคาร่าผู้หญิงมีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะอย่าตกใจค่ะรีบโทรเข้ามานะคะเราซันคาร่าไปช่วยท่านทันทีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แน่นอนเลยครับผม
ครับ